หลวงตาก็ฟังมานานนะ ได้ยินคำพูดว่า พระ หรือโยมเงี้ยเขาไปนั่งสมาธิเวลาจิตมัน ดิ่งลงเหมือนตกจากที่สูงรีบลงเงี้ย แล้วก็นั่งอยู่ได้หลายชั่วโมงเงี้ยโดยแบบเหมือนแป๊บเดียวอย่างเงี้ย ก็คิดว่าตัวนั้นแหละคือการการเห็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นเป็นการเข้าฌานนะไม่ใช่การบรรลุธรรมนะ เพราะการเข้าฌานเนี่ย นั่งนั่งอยู่ หลับตาลงลืมตาบางทีเนี่ยไปแบบ ยี่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ย เหมือนนั่งอยู่แป๊บเดียวอย่างเงี้ย อันนั้นแหละเขาเรียกว่าเข้าฌาน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวบรรลุธรรมนะตัวบรรลุบรรลุธรรมนี่คือตัวสติ ตัวนี้เข้าไปแล้วจะหายเลยมันไม่มีความคิดมันไม่มีความรู้อะไรเลยมันอยู่เฉยๆมันมีแต่ว่างรู้ว่างๆอ่ะ มันไม่มีสัญญาอะไรมันดับไป